สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับสาระธรรมนำสุขในยุควิถีใหม่กับพุทธปัญญาภิรมย์รายการธรรมะเพื่อสมาชิกทุกคนในบ้าน
และในวันนี้นะคะพระมหาเด่นศักดิ์สุขุมาโลแห่งวัดเทพลีลากรุงเทพยังคงมีธรรมะดีๆที่จะช่วยให้สามารถรับมือกับทุกวิกฤตมาให้ทุกท่านได้ติดตาม บ้านแห่งลมหายใจค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
เวลาที่เราจะมีความสุขเนี่ยมันจะมี สารบางสิ่งบางอย่างหลั่งออกมา จิตจะสั่งให้สมองสังเคราะห์สารออกมา4แบบแล้วมนุษย์จะมีความสุขมากเขาเรียกว่าเป็นสารแห่งความสุขสารตัวที่หนึ่งเขาเรียกว่าสารโดพามีน เวลาที่ เราประสบกับความสำเร็จ จากเรื่องเล็กน้อยถึงเรื่องที่ยิ่งใหญ่สารตัวนี้มันจะหลั่งออกมา พระอาจารย์ไปซ้อมรับปริญญาสารตัวนี้มันหลั่งออกมาอยู่นะคุณโยมเขาเรียกว่าสารโดพามีนพอมันหลั่งออกมารู้สึกก็มีความสุขนะสารตัวที่สองเกิดจากการสวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิจนถึงขั้นปีตินะคุณโยม ต้องทำให้ได้ถึงขั้นปีติเขาเรียกว่าสารเซโรโทนิน สารแห่งความสงบ และจะทำให้เรามีความสุข สารตัวที่สามก็คือ ออกซิโทซินเขาเรียกว่าเป็นสารสัมพันธ์ กำลังเครียดจังเลยเนาะ แต่ว่าเห็นหน้าลูกหลาน ยิ้มได้มีความสุข กำลังคิดถึงลูกๆอยู่ได้เห็นหน้าลูกโอ้เขาปลอดภัยแล้วมีความสุข ได้กอดใครสักคนที่เรากำลังคิดถึงกอดใครสักคนที่เรา รักเราชอบก็มีความสุขสารตัวนี้ก็จะทำงานเป็นสารสัมพันธ์คุณโยมนะสารตัวที่สี่เขาเรียกว่าเป็นสารเอนโดรฟินนะจะหลั่งออกมาจากการทินซิทีฟทั้ง3สารก็มีหรือนั่งอยู่ดีๆก็รู้สึกมีความสุขนะคุณโยม นั่งอยู่กับลมหายใจนั่งอยู่เฉยๆมีความสุขแต่สารตัวนี้จะทำงานโอเวอร์เกินขนาดกับคนสติไม่ค่อยดีโยม ถ้าวันนี้หันไปมองเพื่อนแล้วโยมยิ้มนะ ก็ไม่ต้องแปลกใจเนี่ยสารเอนโดรฟินมันทำงาน นี่คืออารมณ์ของเราในแต่ละวันนะคุณโยมเยอะไหมเอ่ย จริงๆมันเยอะมากมีเป็นร้อยๆเลยนะ จริงๆงานหลักของชีวิตคือการรักษาจิตไม่ให้เป็นทุกข์นะเมื่ออารมณ์ของเรามันเยอะแยะมากมายขนาดนี้คุณโยมมันจะต้องมีวิธี management มันมีวิธีบริหารจัดการมันให้ได้ ไม่งั้นมันจะรู้สึกว่าเบื่อจังเลยชีวิต เบื่อจังเลยงานที่เราทำอยู่ เบื่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยโยมถ้าจิตของเรานะเปรียบเสมือนกับสิ่งที่มันว่างเปล่าใสๆอยู่จริงๆพระพุทธเจ้าบอกว่าจิตของเรามันประภัสสร แต่ว่าที่มันเศร้าหมองที่มันหงุดหงิดไปที่มัน เศร้าโศกเสียใจเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันจรเข้ามา การที่จะเคลียร์ลิงสิ่งเหล่านี้ออกไป ก็กลับมาอยู่กับลมหายใจคุณโยมให้เรากลับมาอยู่กับลมหายใจให้ได้มากที่สุดฝึกอานาปานสตินะ อารมณ์ต่างๆมันก็จะค่อยๆหมดไป มือถือนี่คุณโยมถ้าเราไม่หมั่นลบไฟล์ขยะ ไม่หมั่นสแกนไวรัสนะ มันจะเข้ามาเยอะมาก บางครั้งมือถือมันค้างมันช้า มันแห้งมันน็อกได้จิตของเราก็เหมือนกันโยม ถ้าเรามองเห็นพิษที่อยู่ในใจเรา ฝึกปล่อยวางพิษนะ ขั้นพื้นฐานในการฝึกปล่อยวางพิษก็กลับมาอยู่กับลมหายใจของเราเนี่ยแหละ อยู่กับลมหายใจบ่อยๆเราจะเป็นอิสระจากพิษในทันที อารมณ์ที่จะเข้ามากระทบอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย มันจะกำจัดออกไปได้เองเนาะเป็นไปได้ไหมถ้าเรามองเห็นพิษแล้ว ค่อยๆลบมันออกไป ค่อยๆลบมันออกไป format format ก็คือล้างพิษนั่นเองคุณโยม format จิต delete อารมณ์ เคยได้ยินคำนี้ไหมหลักสูตรปฏิบัติธรรม format จิต delete อารมณ์ลบมันออกไปทีละอันทีละอันทีละอัน พอเราลบมันหมดแล้ว เราจะเอาอะไรใส่เข้าไปดี จำเป็นต้องเอาความโกรธใส่เข้าไปไหมเอ่ย ไม่จำเป็นจำเป็นต้องเอาความเกลียดใส่เข้าไปไหม ไม่จำเป็นเลยเอาอะไรใส่เข้าไปดีคุณโยม ความดีเอาบุญเอากุศลอย่างที่คุณโยมมาเนี่ย มาให้อาหารใจด้วยนะ เอาคุณงามความดีใส่เข้าไป หมั่นฟอร์แมตจิตบ่อยๆหมั่นลบไวรัสลบไฟล์ขยะบ่อยๆ จิตจะใสและใจจะสุขให้เราชำระสะสางความเครียดความหงุดหงิดฝึกดูลมหายใจนะ จิตจะสำราญงานจะสำเร็จ งานนอกก็งอกงามงานในก็เยือกเย็น นะ งานนอกก็สำเร็จงานในก็สำเร็จ โดยการใช้อิทธิฤทธิ์จาก ลมหายใจ นี่เห็นไหมครับ บ้านของเรา บ้านแห่งลมหายใจอยู่สี่หลังนะฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆพระอาจารย์จะพาไปดูชีวิตเรา ประกอบด้วยสองส่วน ส่วนกายกับส่วนใจ กายกับใจ วันหนึ่งเราต้องอาบน้ำไหมคุณโยม อาบน้ำ บางคนอาบน้ำชำระ ทำความสะอาดร่างกาย แต่จิตใจยังไม่ได้ชำระสะสาง วันหนึ่งเราต้องทานข้าวไหม ทาน การทานอาหารเป็นการให้อาหารส่วนไหน ส่วนกาย ส่วนใจก็ยังไม่ได้ให้นะ ร่างกายเราเนี่ย มันรู้สึกนึกคิดไม่ได้ เปรียบเสมือนกับตุ๊กตาตัวเนี้ย เห็นไหมครับ มันนอนอยู่ตัวเนี้ย มันเคลื่อนไหวไม่ได้ รู้สึกนึกคิดไม่ได้ กายภาษาอังกฤษเรียกว่า body หัวใจเต้นตุ๊บๆ ภาษาอังกฤษเรียกว่า heart heart ส่วนจิตใจเนี่ย ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรกันโยม ไม่ แสดงว่า จิต กับหัวใจ คนละอันนะ อย่าเข้าใจว่าเป็นอันเดียวกัน ใจกับหัวใจคนละอันนะ ไม่ใช่อันเดียวกัน เพราะเรียกคนละแบบนะ จิตหรือใจเนี่ย มันไม่มีร่างกายอาศัยหรอก มันก็จะลอยแวบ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  เขาเรียกว่าอะไร วิญญาณ รู้สึกนึกคิด วิญญาณก็มีหลายรูปแบบนะ ถ้ามีแต่กายนอนอยู่ตรงเนี้ย นอนแอ้งแม้งอยู่เนี่ย ขยับก็ไม่ได้ รู้สึกนึกคิดก็ไม่ได้ แต่ไม่มีดวงจิตอาศัยเขาจะเรียกว่าอะไรโยม ศพ แต่ถ้ามี ดวงจิตลอยแวบแวบแวบมาอาศัยกาย จะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่คุณโยม จะเกิดความรู้สึกนึกคิด เคลื่อนไหวได้ แล้วสำคัญนะ ที่เราจะต้องบริหารให้สมดุลกันให้เท่าเทียมกัน ไม่งั้นแย่นะคุณโยม แล้วใจสำคัญนะ ถ้าพูดตามขันธ์ห้าเนี่ย ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน พระพุทธเจ้าบอกว่ามโนปุพพังคมาธัมมา คาถานี้แปลว่าใจเป็นใหญ่ เพราะถ้าว่าตามขันธ์ห้านี่ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปมีแค่อันเดียว ส่วนจิตใจเนี่ยมีสี่เลย ต้องบริหารจัดการให้ได้เนาะ บ้านเสียเราเรียกว่าบ้านชำรุดนะคุณโยม อาหารเสียเราก็เรียกว่า อาหารบูด คำที่บอกว่าบูดชำรุด แตก หัก ผุพัง เน่า ขึ้นรา พูดรวมๆก็คือเสียนั่นแหละโยม หมายความว่ามันไม่ดี อาการเสียของจิตก็เหมือนกัน ถ้าเราบริหารไม่เท่ากัน ให้ความสำคัญแต่ส่วนของกาย ลืมส่วนของใจ เกิดปัญหาขึ้นนะ บางครั้งบางที ถ้าคนมีงานทำนี่ ไม่ได้ดูใจดูแต่งาน โอกาสผิดพลาดมันก็เยอะ บางคนได้โอกาสคอร์รัปชันก็มี เห็นไหม เวลาทำงานก็อย่าดูแต่งาน ดูใจไปด้วยนะ บางครั้งบางทีเรื่องที่ไม่น่าทำ แต่ถ้าเราไม่ได้ สแกนใจ ไม่ได้ดูแลใจ มันก็ทำได้นะ เป็นคนใจร้าย ใจขุ่นมัว ใจดำไปก็มี ในแต่ละวันที่เราออกจากบ้านเนี่ยเราจะ ส่องกระจกใช่ไหมมีใครไม่ส่องกระจกไหมน้อยมากเนาะที่เราจะไม่ดูกระจกเวลาที่เราออกมาว่าเอ๊ะชุดเราดีหรือยังหมวกเราเป็นยังไงต่างหูนาฬิกาสร้อยแหวนเป็นยังไงดูดีไหมทุกคนเวลาทำงานเวลาออกจากบ้าน ก็จะดูดี แต่บางสิ่งบางอย่างลืมแต่งให้เขาคือส่วนไหนเอ่ย ส่วนของใจวันนี้ มาฝึกแต่งใจดีไหมทำความสะอาดให้เขาสักหน่อยนะล้างมือล้างไม้ล้างแขนล้างขาล้างตัวล้างหน้า แต่งใจให้ดูฟรุ้งฟริ้งให้เท่าเทียมกันคุณโยมเคยได้ยินคำคำหนึ่งเขาบอกว่า a sound mind in a sound body สุขภาพที่ดีย่อมอยู่ในร่างกายที่ สมบูรณ์แข็งแรงหรือจิตใจดีก็ต้องทำให้มันสมดุลกัน นะให้ได้ทั้งสองส่วนเนาะเอาละประนมมือขึ้นนะ ว่าตามอีกครั้งหนึ่งเดิมทีใจไม่มีเรื่อง คนโง่หามาเอง งานหลักของชีวิต คือการรักษาจิต ไม่ให้เป็นทุกข์ เราจะรักษาจิตไม่ให้เป็นทุกข์ได้ยังไงโยม เมื่อกี้บอกแล้วพื้นฐานเลยต้องทำยังไงนะ กลับมาอยู่กับ ลมหายใจของการตื่นรู้ ดูมีตัวอย่างให้ดูสักนิดนึง ไม่อยู่กับลมหายใจจะเกิดอะไรขึ้นนะ
โอ้โห กูแต่เช้าเลย
โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ก็มากับผมไม่เห็นว่าปาดหน้าผมก่อนนะนี่ลงไปตบแล้วมึงเป็นเจ้าถนนเหรอฮะ
หายใจก่อนหายใจหายใจอยู่กับลมหายใจก่อน มึงไปตบมันแล้วมันจะได้อะไรไหนไหนขอรู้ประโยชน์หน่อย
จะเอาเลือดมันออก
อ๋อเหรอ
ให้มันรู้ว่าผมเป็นใคร
เนี่ยเราเป็นใครเราเป็นใครดูสิเราเป็นใครดูหน้าเราตอนนี้ใช่เราหรือเปล่า เราเป็นพ่อของนี่ลูกน่ารักนะเราเป็นสามีที่น่ารักของภรรยาที่เซ็กซี่
พี่เข้าข้างมันอ่ะพี่รู้จักมันปะเนี่ยถามจริงเหรอ
ไม่รู้เลยก็
โอ้ย
มากับมึงนี่แหละมากับมึงนี่แหละ
ท้าทายเหรอท้าทายเหรอ
มันอาจจะพึมพำอะไรของมันก็ได้เขามีกล้องนะเดี๋ยวนี้เขามีกล้องเขาถ่ายเรานะ
มี ถ่ายไว้เลยตอนเลือดมันออกตอนกระดูกมันหักถ่ายเอาไว้
โอ้โห
มีเลือดยิ่งดีเลย
ดีเลยแล้วลูกเราไปกดดูเมียเราไปกดดูแชร์กันที่โรงเรียนอนุบาลลูกพ่อเป็นอันธพาลโดนออกจากงาน เอาละตกงานเผลอๆกูว่ามีปัญหาครอบครัวเลิกกันเผลอๆมึงลงไปนะมึงโดนมันยิงด้วยมึงรู้ว่ามันอาจจะมีปืนก็ได้ ยิงมึง พิการมาไม่เอาตายนะเมียมีผัวใหม่ลูกต้องไปอยู่กับใคร
แล้วผัวใหม่จะพาลูกผมไปกินไอติมไหมอะ
นานสิกูว่าเผลอๆมึงผัวใหม่โรคจิตละเมิดทางเพศลูกมึงอีกลูกมามีปัญหาติดยา น่าสงสารมันเนาะ แค่จะลงไปตบแค่นี้เองเปลี่ยนชีวิตเด็กคนนี้เลยนะ ลงเลยจังหวะนี้ต้องลงไปแล้วลงเลยกระทืบเลยก็แค่โดนถ่ายคลิปแค่นั้นเองโพสต์ทั้งโลกโซเชียลดังคน70กว่าล้านคนรู้ว่าเราอันธพาลแค่นั้นเอง ขึ้นศาลปี2ปี
พี่ใจเย็นดิ
เฮ้ยไม่ลงไปสาวนะพี่เปิดประตูให้
สังคมมันแย่พอแล้วพี่
สังคมมันแย่พอแล้วตบมือให้เขาหน่อยดีไหมคุณโยม นะ เวลาเจออารมณ์มากระทบปุ๊บเนี่ย บางคนถ้าไม่ได้ฝึกใจนะ มันกระเทือน พอกระทบแล้วมันกระเทือนพอกระเทือนแล้วจะแปลสภาพเป็นการกระทำ นะ คุณโยมลองประนมมือขึ้นนะลองว่าตามพระผู้ใดควบคุมตัวเองได้มาก จะมีความทุกข์น้อย ผู้ใดควบคุมตัวเองได้น้อย จะมีความทุกข์มาก ผู้ใดควบคุมตัวเองไม่ได้ ชาตินี้ทั้งชาติ จะมีความทุกข์ตลอดไป อีกตัวอย่างหนึ่งนิดนึงเนาะคุณโยม นะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้ สังคมนี่อยู่ยากขึ้นเรื่อยๆโยมถ้าเราอารมณ์ร้อนหัวร้อนเนี่ยนะ
ขับไปอย่างนี้วะ เฮ้ย ขับรถอย่างนี้มึงเก๋าเหรอวะเฮ้ยลงมาคุยกันดิขับรถอย่างนี้เคยตายวะเนี่ยกูบอกให้มึงลงมา
วินาทีที่ขาดสติ ขอแค่หยุด
หยุดทำอะไรคุณโยม
และคิด
เคยเป็นอย่างนี้บ้างไหมแบบหัวร้อนเคยโกรธไหมคุณโยม ความโกรธเวลาเราโกรธเป็นยังไงโยม เราลืมลมหายใจไปเลย ขาดสติไปเลย เวลาเราโกรธมันจะเป็นอย่างนี้มันจะ วูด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 มันจะเดือดตรงนี้นะลองสังเกตดูดีๆนะ ลองมาอยู่กับกายดูเวลาที่เราโกรธลองมองดูวูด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 มันจะเดือด เดือดมาจากข้างในคุณโยมที่เขาเรียกว่าเดือดร้อน เนี่ยคำนี้เดือดร้อน เอาลองประนมมือขึ้นทำตามพระแล้วกันจะได้จำได้ไปสอนลูกๆหลานๆด้วยนะเอาไปสอนให้เขาทำให้ได้นะทำตามพระความโกรธ ทำให้ หัวใจ ทำงานหนัก ความรัก ทำให้ หัวใจ ทำงานดี ความดี ทำให้ หัวใจ พองโต ความโง่ ทำให้ หัวใจ มืดบอด จำได้ไหมเอ่ย อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเอาธรรมะไปแบ่งปันลูกหลาน ถ้าใครจำไม่ได้วันนี้ถือว่าเป็นบาป เป็นมัจฉริยะตรณีในธรรมะไม่ยอมสอนลูกหลานอีกครั้งหนึ่ง ความโกรธ ทำให้ หัวใจ ทำงานหนัก ความรัก ทำให้ หัวใจ ทำงานดี ความดี ทำให้ หัวใจ พองโต ความโง่ ทำให้ หัวใจ มืดบอด ตบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยโอ้ ดูสักนิดนึง
และคิด ถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา ได้อะไร เสียอะไร
ขอโทษนะครับพี่ ขอโทษเหมือนกันครับ
ได้สติแล้ว กลับมาอยู่กับตัวเองแล้ว
ใช้สติ ดำเนินชีวิต
อย่างนี้ดีไหมคุณโยม ดีนะเดี๋ยววันนี้จะฝึกหลักสูตรให้สักสั้นๆนะเกี่ยวกับ บ้านแห่งลมหายใจโยมลองนั่งนิ่งๆนะ ในเวลา1 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงโยมต้องหาโอกาสทำ3 นาทีนะ3 ชั่วโมงหาเวลากลับมาอยู่กับลมหายใจ3 นาทีในขณะที่ทำงานอยู่ ลองหายใจเข้าลึกๆค้างไว้2 วินาที แล้วก็ออกทางปาก เวลาที่เราหายใจเข้านี่คุณโยม นำอะไรเข้าไป ออกซิเจนออกซิเจนมีประโยชน์หรือไม่มี มีประโยชน์ หายใจออกก็นำคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ออกซิเจนเนี่ยเหมือนปุ๋ย สมองต้องการมาก ออกซิเจนเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับเลือดที่จะส่งท่อเลี้ยงไปที่สมอง สมองเหมือนกับรากแก้วของต้นไม้ เลือดเหมือนน้ำสมองต้องการมากเวลาที่เราโกรธหงุดหงิดขัดเคืองกดดันหัวเสียลมหายใจจะหอบถี่หายใจไม่ลึก เวลาคนหายใจไม่ทั่วท้องคุณหมอจะบอกอย่าเพิ่งมุงอย่าเพิ่งมุงดูแลหายใจลึกๆนะคุณหมอจะบอกปุ๊บนำออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงสมอง อีกครั้งหนึ่งนะลองทำอย่างนี้3 ครั้งนะหายใจเข้าลึกๆ กั้นไว้2 วินาที ออกทางปาก ทำอย่างนี้3 ครั้งนะคุณโยม ทีนี้ เข้าทางจมูกออกทางจมูก ลึกๆ กั้นไว้2 วินาทีเป็นสุญญากาศทางอารมณ์ ออกมาทางจมูกทำอย่างนี้3 ครั้ง แล้วก็ หายใจธรรมดา เข้าทางจมูกออกทางจมูก10 ครั้งขึ้นไป มาฟังคำอธิบายตัวนี้นิดนึง เวลาที่เข้าทางจมูก ลึกๆยาวๆกั้นไว้แล้วก็ออกทางปาก ทำให้ได้3 ครั้ง มันเหมือนเปรียบเสมือนกับเครื่องบินน่ะ เวลาที่จะ take off ขึ้นจากรันเวย์เนี่ยมันต้อง เตรียมความพร้อมเยอะมากนะแต่พอขึ้นเหินไปสู่ชั้นบรรยากาศแล้วเป็นยังไงครับ สบายนิ่งได้การทรงตัว จิตสบายนุ่มนวลควรแก่การงานพระเจ้าบอกว่าฝึกอานาปานสติแล้วจิตมันจะ มุทุตา จิตตมุทุตาก็คือนุ่มนวล เมื่อเกิดภาวะนุ่มนวลแล้วภาวะที่ตามมาก็คือละหุตาเบาคล่องตัว พอได้สองสภาวะนี้แล้วสภาวะ ที่เป็นประโยชน์ตามมาก็คือกัมมัญญตากัมมะก็คือการทำงาน จิตจะมั่นคงนุ่มนวลควรแก่การทำงานคุณโยม ไปฝึกที่บ้านนะ1 ชั่วโมงหาเวลาฝึก1 ครั้งหรือ3 ชั่วโมงเราทำงานเยอะ กลับมาอยู่กับลมหายใจ3 นาที
ได้รับแนวทางกันแล้วก็อย่าลืมนำไปฝึกปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ก็ได้เวลาไปรับมงคลดีๆกันบ้างแล้วล่ะค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนอย่างนี้ก็เป็นเวลาดีนะคะที่เราจะมาสดับมงคล 38 ประการกันเช่นเคยค่ะและวันนี้นะคะก็มาถึงมงคลข้อที่ 29 กันแล้วล่ะค่ะ
ขอเจริญพร ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย ต่อไปนี้เป็น ธรรมะ เกี่ยวกับมงคล เรื่องมงคลชีวิต ข้อที่ 29 มีเนื้อความว่าสมนานัญจะทัศนัง แปลว่าการเห็นสมณะ เป็นมงคลอย่างสูงสุด ข้อนี้ท่านมุ่งไปที่การได้เห็น เห็นใครเห็นสมณะ สมณะคือใคร สมณะ ตามศัพท์แปลว่าผู้สงบ ผู้ระงับ ก็คือเป็นผู้ที่มีกายสงบมีวาจาสงบ มีใจสงบ ได้แก่ ผู้ที่ไม่เบียดเบียน ผู้อื่นให้เดือดร้อนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ กายสงบแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยวาจาสงบแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อย นั่นแหละเรียกว่าสมณะ ส่วนใหญ่ ก็ จะหมายไปถึงนักบวช นักบวช จะเป็น ภิกษุก็ตาม เป็นสามเณรก็ตาม หรือว่าผู้ที่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เป็นผู้สงบระงับแล้วเรียกกันว่าเป็นสมณะ การได้เห็นสมณะเป็นมงคล เป็นมงคลอย่างไร ก็คือเห็นแล้วได้ชื่นใจ เห็นผู้สงบเนี่ย เห็นผู้ที่มีกายวาจาสงบเรียบร้อยงดงามเป็นระเบียบ ทำให้เกิดศรัทธาเกิดความเลื่อมใส เมื่อศรัทธาเลื่อมใสเกิดขึ้นใจก็นิ่งใจก็สงบสงบตาม นั่นแหละเรียกกันว่าได้มงคล แต่ที่จริงแล้วคำว่าทัศนะที่แปลว่าได้เห็น หมายถึงการได้เห็น การได้เข้าใกล้การได้พูดคุย การได้สนทนากับผู้สงบ นั่นแหละเป็นมงคล เพราะว่าเมื่อได้เห็นแล้ว ก็เข้าใกล้เมื่อเข้าใกล้แล้วก็ได้พูดได้คุยได้สนทนา ก็จะได้รับฟังแต่สิ่งที่ดีๆได้รับฟังแต่เรื่องธรรมะรับฟังแต่เรื่องสงบ เพราะว่าท่านเป็นผู้สงบ ได้อุบายวิธีว่าจะสงบได้อย่างไร จะเรียบร้อยได้อย่างไรจะต้องประพฤติตัวอย่างไรปฏิบัติตัวอย่างไร การได้เห็นท่านได้พูดคุยกับท่านได้สนทนากับท่าน ผู้สงบ ก็จะทำให้เราได้เกิดปัญญาเกิดสติ บางทีก็เกิด ความรู้สึกตัวขึ้นมา เลิกละความชั่วความผิดได้ เห็นแนวทางที่จะประพฤติปฏิบัติให้ตัวเป็นผู้สงบตามท่านได้ เพราะนั้นท่านจึงพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสมนานัญจะทัศนัง การได้เห็นสมณะนั้นเป็นสิริเป็นมงคล ให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นสมณะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในรูปแบบนี้ จะได้ เห็นได้ถูกต้องและแสวงหาเพื่อที่จะได้เข้าพบ ได้พูดได้คุยกับผู้เป็นสมณะโดยตรงเพื่อเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองขอเจริญพร
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสาระต่างๆที่ทางรายการนำเสนอไปจะเป็นที่ชื่นชอบใจและมอบความสุขให้กับทุกท่านได้ไม่น้อยเลยนะคะ
แล้วกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ